สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับคลิปนี้เรามาพูดถึงบทสรุปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งนะครับแม้ว่า ค่ำคืนนี้จะเหลือคู่ Monday Night นะครับระหว่างหมาป่าวูฟแฮมตันจะเจอกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับตอน เวลาตี 3ของเมืองไทยนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันให้ดีแล้วกันนะครับส่วนคู่อื่นๆที่จบลงไปโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่า ยังเป็นสัปดาห์ของทีมเยือน มีทีมเจ้าบ้านชนะเพียงแค่ทีมเดียวจาก 9 คู่ 9 สนามไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเลสเตอร์ แพ้อาร์เซนอลไป0-2 วัตฟอร์ดแพ้เซาท์แฮมป์ตันไป0-1ลิเวอร์พูลเสมอไบรตัน2-2นิวคาสเซิลแพ้เชลซี0-3แมนซิตี้ เหลือ 10 คนนะครับช่วงพักครึ่ง แพ้คริสตัลพาเลซไป0-2เบอร์นลี่ครับนี่เป็นทีมเดียวแล้วก็เพิ่งจะชนะนัดแรกของฤดูกาลนะครับเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไป3-1ท็อตแนมฮอสเปอร์แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0-3แล้วก็คู่คืนวันอาทิตย์เมื่อคืนนี้2คู่นะครับแอดมินให้เสมอ แต่กลายเป็นว่าทีมเยือนยังแรงต่อเนื่องนะครับนอริชซิตี้ แพ้ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดไป1-2แล้วก็คู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับแอสตันวิลล่าเหลือ10คนก็แพ้ให้กับเวสต์แฮมไป1-4คืนนี้ตี 3วูฟแฮมตันเจอกับเอเวอร์ตันนะครับแอดมินก็ฟันธงไปแล้วเมื่อวาน 2-2 ไม่รู้จะจบแบบไหนนะครับดูท่าแล้วนะครับถ้าไม่ออกทีมเยือนอีก ก็อาจจะเป็นเจ้าบ้านนะครับอันนี้ ทำนายแบบเอาเคล็ดนะครับ แต่เมื่อวานนี้ฟันธงไปแล้วนะครับให้ 2-2 คู่นี้ อ่ะไปดูบทสรุปกันหน่อยนะครับหลังจากผ่าน10นัด ในช่วงหัวตารางแล้วก็ท้ายตารางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มกันที่ หัวตารางคะแนนหน่อยนะครับเชลซียังแข็งแกร่งมากนะครับแม้ว่าจะ แพ้ไปแล้ว1นัดแต่ก็เป็นการแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันเองเพราะฉะนั้น5นัดหลังสุดเชลซีชนะ4นัดรวด ก็คือ4นัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดนะครับมีแพ้ก็คือแพ้แมนซิตี้ ส่วนมีทั้งหมดเนี่ย25คะแนนจาก10นัดยิงได้26เสียเพียงแค่3ประตูเท่านั้นต้องบอกว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย3นัด 3นัดนิดๆนะครับเชลซีจึงจะเสีย1ประตู นะครับส่วน ผลต่างประตูได้เสียตอนนี้เชลซีก็นำเป็นที่1ด้วยนะครับไม่ใช่นำแค่คะแนนคือบวกไป23แล้ว อันดับ2ครับเป็นลิเวอร์พูลที่ ทำหมู6อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ก็เหมือนจะดีแต่ก็ดีไม่สุดเสมอกันไป 3-3 นะครับแล้วก็เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็เหมือนจะง่ายนะครับ เพราะว่าออกนำไป 2 ประตูต่อ 0 ตั้งแต่ช่วง 24 นาทีแรก แต่กลายเป็นว่า หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็เริ่มสารวันเตี้ยลง แล้วก็โดนไบรตันไล่ตีเสมอ 2-2 บางจังหวะนี้ถึงขั้นอาจจะต้องมีสิทธิ์แพ้ด้วยซ้ำ แต่ก็เก็บ 1 คะแนนนะครับ ต้องใช้คำว่า 1 คะแนนอันมีค่าได้มาก็เหมือนแพ้ แต่ก็ต้องพอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าหากดู เขาเรียกว่าอะไรอะดูความเป็นมาเป็นไปในเรื่องของรูปเกมเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับ เท่ากับลิเวอร์พูลตอนนี้มี 22 คะแนนจาก 10 นัดนะครับ จากเดิมตามหลังเชลซีอยู่คะแนนเดียวตอนนี้ตามเป็น 3 แต้มแล้วนะครับ ลูกได้ประตูที่ยิงได้ลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดในลีกอยู่นะครับ 29 ประตู แต่ก็เริ่มที่จะเสียประตูอีกแล้วนะครับ หลังจากที่คลีนชีตนัดก่อนกับแมนยูก็มาเสียให้ไบรตัน 2 ลูก กลายเป็นเสียไป 8 ลูกนะครับ ลูกได้เสียบวก 21 นะครับ เป็นรองเชลซีอยู่ 2 ประตู อันดับ 3 เป็นแมนซิตี้ที่รถกระถินคว่ำนะครับ ที่เอติฮัดล่าสุด โอ้โห ไม่รู้ว่าเจออะไรเข้าไป เรียกว่าเจอของแสลงนะครับ แม้ว่าคริสตัลพาเลซจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมจากรอยฮอดสันมาเป็นแพทริกเวร่าแล้ว แต่นักเตะยังมีคนที่ชื่อว่าวิลเฟรดซาฮาครับ คนนี้เนี่ยมักจะเป็นของแสลงสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงประตูขึ้นนำให้คริสตัลพาเลซด้วย แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เอเมริกลาปอตโดนไล่ออกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกด้วยนะครับ ก็ทำให้ซิตี้ หยุดอยู่ที่ 20 คะแนนนะครับ ยิงได้ 20 เสียไป 6 ประตู แล้วก็บวก 14 นะครับ อันนี้ก็ ถามว่าแมนซิตี้จะเป๋ไหม โดยส่วนตัวผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นเหมือนอุบัติเหตุนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนอย่างเช่นวันที่แมนซิตี้เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 0-0 นะครับ คือครองบอลบุกมากยิงมากพอยิงไม่ได้ แล้วมีจังหวะเล็กๆน้อยๆรายละเอียดในเกมนะเมื่อแมนซิตี้พลาดก็โดนลงโทษอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งทีมใหญ่ๆทุกทีมก็โดนลิเวอร์พูลก็โดนเชลซีก็โดนนะครับ อันดับ 4 ตอนนี้ไม่ใช่ทีมใหญ่ครับ แต่เป็นทีมที่เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วก็คือกุนคอนเวสต์แฮมนะครับ เมื่อคืนบุกไป หักเขี้ยวสิงห์พยองถึงวิลล่าพาร์คมา4 ประตูต่อ 1 รูปเกมเนี่ยต้องบอกว่า แม้กระทั่งมิเกลอันโตนิโอลงสนาม ขนาดเจ้าตัวเขาไม่ได้ยิง แต่ก็เป็นคนที่เก็บบอลดีไปกับบอลได้เยี่ยมทั้งชนทั้งทำทางทั้งจบสกอร์เอง บางนัดก็ยิงเอง บางนัดก็เป็นตัวชงตัวเปิดทางให้กับพวกกองกลาง เติมเข้ามาทำประตู ต้องบอกว่าลูกทีมของเดวิดมอยส์ตอนนี้ถ้าตัวหลักๆอยู่ครบไม่แน่นะครับ พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมใหญ่ๆ อย่างแมนยูอาร์เซนอลสเปอร์เอเวอร์ตันเลสเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายแล้วนะครับ อาจจะเป็นเชลอาจจะเป็นเวสต์แฮมทีมนี้ก็เป็นได้ที่จะขึ้นมาเบียดลุ้น เพราะว่ามีประสบการณ์จากช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วที่ท้ายที่สุดแล้วก็หลุดไป ดีไม่ดีนะครับ ช่วงปีใหม่นี้ถ้าแมนยู ยังไม่มีพื้นที่ว่างให้กับเจสซี่ลินการ์ด ไม่แน่ครับ เวสต์แฮมอาจจะยื่นข้อเสนอไปยืมตัวเจสซี่ลินการ์ดมาเป็นกำลังสำคัญในการไล่ล่าพื้นที่สโมสรยุโรปอีกก็เป็นได้ นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดมากมี 20 คะแนนเท่ากับ แมนซิตี้แล้วนะครับสำหรับเวสต์แฮม แล้วก็ยิงได้ 20 ประตูเท่ากับแมนซิตี้ด้วยประตูเสียอาจจะดูเยอะหน่อยคือเสียไป 11 บวก 9 ที่สำคัญครับ นัดหน้าเวสต์แฮมเล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลด้วยโอ้โห ถ้าลิเวอร์พูลแพ้ เสียรองจ่าฝูงแน่นอนครับเพราะว่าคะแนนตอนนี้ห่างกันแค่2แต้มเท่านั้น น่าติดตามนะครับสัปดาห์หน้าอยากกระพริบตาทั้งแฟนขุนค้อนทั้งแฟนลิเวอร์พูลและกองแช่งทั้งหลายท่านได้บันเทิงแน่นอนนะครับ ส่วนอันดับ 5 ครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากแพ้ลิเวอร์พูลไปก็กลับคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าวันลูปหรือโอเล่ลูปก็แล้วแต่จะเรียกแล้วแต่จะขนานนามกันนะครับเมื่อบุกไปชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มา3-0ผมใช้คำว่าแทบไม่ระบมหัวแม่เท้าอะไรเลยนะครับ ผู้เล่นของสเปอร์ดูวูบวาบหน่อยก็จะมีซงฮึงมินกับลูคัสมูล่านะครับแต่แฮร์รี่เคนดูเงียบมากนะครับโลเซลโซก็โอ้โหแทบไม่ได้ลงสนามเลย แต่ก็ไม่รู้ว่านูโน่ซานโต้เนี่ยยังดื้อดึงเอาทั้งสองคนเนี่ยเล่นอยู่จนเกือบจะจบเกมโดยเฉพาะโลเซลโซเนี่ยน่าจะถอดออกตั้งนาน นะครับกว่าจะเปลี่ยนตัวได้ก็ไปช่วงท้ายดันไปถอดลูคัสมูล่าออกแฟนบอลในสนามโห่กันกราวเลยนะครับ ก็ เมื่อแมนยูชนะสเปอร์ก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่17คะแนนนะครับตามหลัง เวสต์แฮมกับ แมนซิตี้อยู่ทีมละ3แต้มนะครับแล้วประตูได้เสียของ แมนยูเนี่ยก็หายไปเยอะนะครับจากเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลกับแพ้เลสเตอร์ ก็ยังบวก4ยิงได้19เสีย15นะครับอันดับ5ตอนนี้เป็นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่3นัดแรกไม่ชนะใครแต่หลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ3เสมอ2มี17คะแนนเท่าแมนยูนะครับแต่ว่าประตูได้เสียของอาร์เซนอลยังติดลบ1นะครับยิงได้12เสีย13ไบรตันที่เสมอลิเวอร์พูลอยู่16คะแนนนะครับยิงได้11เสีย11ส่วนสเปอร์หยุดอยู่ที่8นะครับมี15คะแนน ยิงได้9เสีย16ติดลบไป7นะครับส่วนเอเวอร์ตันคืนนี้ก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนขึ้นมาเท่ากับแมนยูและ อาร์เซนอลที่17คะแนนเหมือนกันหากว่าบุกไปชนะวูฟแฮมตันได้แต่ถ้าจะแซงแมนยูเนี่ยเอเวอร์ตันต้องยิงหลายลูกหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะบวกแค่ลูกเดียวส่วนแมนยูบวก4นะครับอ่ะ นี่คือบทสรุปคร่าวๆแล้วกัน แล้วถามว่าการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้นะครับหลังจากผ่านไป10นัดโดยมุมมองของผมเนี่ยนะครับผมมองว่า ถ้าระยะยาวนะครับ ผมมองว่าเชลซีกับแมนซิตี้ตอนนี้แม้ว่าเชลซียังเป็นเต็งยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับแต่โดยมุมมองโดยความคิดผมเนี่ยผมยังมองว่า น่าจะ เป็นเต็งหนึ่งคู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมยังให้แมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งเนื่องจากขุมกำลังเนี่ยมันขาดแค่กองหน้าตัวเป้าคนเดียว ก็ยังเชื่อมั่นในกึ๋นของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าว่าจะสามารถพาแมนซิตี้ได้ลุ้นแชมป์ไปจนถึงช่วงโค้งสุดท้าย ยกเว้นว่าเกิดอุบัติเหตุตัวหลักบาดเจ็บอะไรหนักๆเหมือนที่ลิเวอร์พูลโดนปีที่แล้วอันนั้นก็ค่อยว่ากันเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ถ้านั้นดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ตามหลังเชลซีอยู่5คะแนนก็จริงแต่ระยะทางมันยังอีกยาวไกลเดี๋ยวไหนยังมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วเดี๋ยวช่วง ปลายปีนะครับเชลซีก็จะต้องไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอีกก็อาจจะมีโปรแกรมแน่นเข้ามานะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้อง มีช่วง แปรที่แต่ละทีมในหัวตารางจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างลิเวอร์พูลตอนนี้ก็โดนปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกองหลังมีตัวเลือกเยอะกองหน้ามีคนที่สลับสับเปลี่ยนแต่กองกลาง ตอนนี้ก็เรียกว่าล้มหมอนนอนเสือกันไปทีละคน2คนพวกที่มีอยู่ก็กลายเป็นพวกที่แหมเริ่มจะเข็นไม่ขึ้นนะครับโดยเฉพาะอเล็กซ์ ออกเลดเชมเบอร์เลนแม้ว่าจะมีแอสซิสต์ในเกมล่าสุดแต่หลังจากนั้นมาก็เหมือนโดนผีหาซาตานวันฮาโลวีนลักพาตัวเอาหายเงียบไปเลยส่วนเจ้าหนูเคอร์ติสโจนส์ผมมองว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์แต่ดูเรื่องของพรแสวงเนี่ยไอ้หนูคนนี้เนี่ยยังติดแอคติดอะไรอยู่หลายๆอย่างนะครับในหลายจังหวะถ้าเพื่อนๆจำได้ปีที่แล้ว เกมกับเวสต์บรอมผมจำได้ดีลิเวอร์พูลจะชนะอยู่แล้วนะครับนำอยู่ 1-0 แต่เจ้าเคอร์ติสโจนเนี่ยไปเลี้ยงวนๆล็อกๆอยู่หน้าปากประตูตัวเองสุดท้ายโดนตัดบอลแล้วทำให้ทีมเสียประตูตีเสมอแล้วหลังจากนั้นมาผลงานของลิเวอร์พูลคือสารวันเตี้ยลง จนหลุดหมดลุ้นแชมป์ไปเลยนั่นคือจุดเริ่มต้นผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่นั่นมันคือผลงานห่วยถ้าวันนั้นลิเวอร์พูลชนะเวสต์บรอมก็ไม่แน่ว่าผลงานของลิเวอร์พูลอาจจะไม่ต้องมากระเสือกกระสนถึงช่วงท้ายฤดูกาลแม้ว่ามันจะไม่ได้แชมป์ก็ตาม เห็นไหมครับมาปีนี้หลายๆเกมบางนัดเขาเล่นดีแต่ย้ำว่าบางนัด แต่มันมีอีกหลายนัดที่เคอร์ติสโจนส์ลงมาแล้วโดยเฉพาะการลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยมักจะ ทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจนะครับอย่างเช่นเกมล่าสุดกับไบรตัน ครองบอลเสียบอลโดนฉกช่วงที่ลิเวอร์พูลนำ 1-0 ก็เสียบอลในแดนตนเองในช่วงที่ทีมกำลังเซตบอลขึ้นไปนะครับโดนบิซูมาลากมายิงยังโชคดีที่อลิสันช่วยเซฟเอาไว้ได้แล้วสุดท้ายตลอดทั้งเกมอเล็กซ์ ออกเลดเชมเบอร์เลนลงมาแทนนาบีเกต้าที่เจ็บตั้งแต่นาทีที่ 18-19 นอกจากแอสซิสต์ให้กับมาเน่โหม่งแล้วที่เหลือคือ ไม่มีอะไรเลยนะครับทั้งสองคนทั้งเคอร์ติสโจนส์กับอเล็กซ์ ออกเลดเชมเบอร์เลนเป็นมิดฟิลด์ box to box เนื่องจากจอร์แดนเฮนสัน ต้องถอยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวโฮบอลตัวรับ แทนที่ของฟาบินโย แต่ทั้งโจนและเชมเบอร์เลนไม่สามารถทำหน้าที่แทนภาพเก่าๆที่เราเห็นเจมส์มิลเนอร์เล่น เฮนโดเล่น เห็นไวนันดุมเล่น ทั้งโจนส์และ เชมเบอร์เลนไม่สามารถทดแทนได้ พลันให้คิดถึงไอ้เจ้าหนูฮาวิเอเลียตที่เจ็บยาวไปที่กำลังฟอร์มดีมากๆนะครับถ้าเอเลียตอยู่ผมมองเลยผมยังไงผมเชื่อว่า JK ก็ต้องเข็นเอาลงแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นทุกนัดแต่ในจังหวะที่ผู้เล่นพี่ใหญ่เขาเจ็บกันเนี่ยผมว่าเอเลียตน่าจะเหมาะเพราะ แม้ว่าจะซื้อตัวเข้ามาแต่มีความฮึกเหิมกระตือรือร้นพร้อมชนอ่ะตัวเล็กๆแต่กูพร้อมชนทุกคนอ่ะ แต่เคอร์ติสโจนรูปร่างดีหน่วยก้านดีแต่เล่นแบบอ้อๆแอะแอะนะครับคิดว่าตัวเองเป็นศิลปินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจซึ่งจุดนี้ผมมองว่า JK ก็คงจะมองเห็น แล้วถ้ามันดื้อดึงไปแบบนี้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเคอร์ติสโจนก็จะไม่ต่างจากพวกเบนวูดเบิร์นจากอะไรที่โดนปล่อยไปนะครับอันนี้ก็หวังว่า เจ้าหนูเคอร์ติสโจนจะปรับทัศนคติตัวเองได้มันอยู่ที่ทัศนคติครับเพราะว่าโจนส์เป็นลูกหม้อของลิเวอร์พูลบางนัดเล่นดีแล้วก็ JK เนี่ยให้ความเชื่อมั่นมาหลายปีดีดักในช่วงระยะหลังนะครับคนอื่นๆโดนปล่อยไปแล้วแต่โจนยังอยู่แสดงว่าในสนามซ้อมเขาก็ต้องทำอะไรให้ JK ประทับใจบ้างแต่ว่าพอลงสนามจริงเนี่ยมันจะทำได้เหมือนที่เขาซ้อมหรือเปล่าอันนี้เราไม่สามารถทราบได้ นะครับเมื่อมองแล้ว ดูว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ มีปัญหามากกว่าเชลซีแต่ระยะยาวก็อย่างที่ผมบอกครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันค่อนข้างจะมีโปรแกรมค่อนข้างแน่นเอียดแล้วเชลซีก็มีจุดเปลี่ยนในเรื่องของโปรแกรมที่มีชิงแชมป์สโมสรโลกเข้ามาคาราบาวครับก็รู้สึกว่าเชลซีก็ยังอยู่เห็นไหมครับเท่ากับมีคาราบาวครับ FA ครับ ชิงแชมป์สโมสรโลกพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีก5รายการเต็มๆของเชลซีเพราะนั้นโทมัสทูเคิลต้อง rotation ต้องหมุนเวียนนักเตะให้ดี ลูกากูรู้สึกว่าจะเจ็บ นะครับนั่นคือเริ่มเจ็บแล้วตอนนี้พวกกองกลาง อย่างล่าสุดได้ริสเจมยิง2ประตูจอร์จินโญ่ยิงจุดโทษยังมีพวกตำแหน่งอื่นๆคอยสลับสับเปลี่ยนกันทำประตูก็เลยทำให้ผลงานของเชลซีที่กองหลังก็เหนียวแน่นอยู่แล้วพอยิงประตูได้ไม่ว่าจะชนะลูกเดียวก็ตามผลงานมันก็เลยดูกระโดดกระโดดแล้วค่อนข้างสวยหรูแต่ระยะยาวก็ยังเป็นคำถามที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปเพราะนั้นฤดูกาลนี้หลังจากเล่นมาแล้ว10นัด ผมมองว่า ทีมที่จะได้แชมป์หรือว่าทีมที่จะลุ้นแชมป์ไปจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายนะครับอันนี้ไม่ได้ปรามาสแมนยูอาร์เซนอลสเปอร์นะ แต่ว่ามองกันถึงผลงานแค่นัดที่10ผมมองว่าเชลซีลิเวอร์พูลและแมนซิตี้คือ3ทีมที่จะได้ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันไปจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลส่วนหลังจากนี้นะครับ5นัด10นัดหลังจากนี้ไปถ้าผลงานมันมีพลิกมีโผอะไรก็เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันไปในแต่ละช่วงในแต่ละ step ของฤดูกาลแล้วกันนะครับอ่ะก็พอหอมปากหอมคอแต่เพียงเท่านี้สำหรับบทสรุปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากผ่านนัดที่10ของฤดูกาลไปแล้วต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ของทีมเยือนจริงๆครับโอ้โหไม่น่าเชื่อกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงกลางสัปดาห์กับการฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงการพากย์เสียงไทยอีสานคู่ระหว่างลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริด ผลงานกองกลางป่วย ผลงานกองกลางแย่ เจอกับตราหมีที่มาพร้อมกับความโกรธเกรี้ยวจากนัดแรกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน สวัสดีครับ